นักเรียนวันนี้นะคะจะมีเพื่อนใหม่นะคะก็ชื่ออะไรคะ ชื่อทรงพลังเจ๋งครับเราว่านะไม่ต้องไปอยู่กับเรดหรอกก็ ช่วยผมด้วย ไม่มีใครรักเรดแล้ว ไม่เป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ สปริงโอ้ยมาทุกทีเลย เอ้ย มาทุกทีเลยก็ใช่สิ เรา มาสายประจำอ่ะ วันหลังก็ทำตัวให้มันมาดีๆนะ ค่ะ <laughs> ยิ้มร่าเริงจริงๆเลย นายอย่าพูดมากได้ไหม อะไรอ่ะอยู่ดีๆฉันก็พูดมากเฉย ก็เธอแหละพูดมาก เอ้า มาแล้ว สวัสดี คือวันนี้จะมีอะไรมานักเรียนสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับ หัวโล้นอ้าวใครหัวโล้นมีใครพูดหัวโล้นไหม ไม่มีเนาะครับ ผมว่านะผมหูจะฟาดอ่ะมีนักเรียนคนมาหาชื่อเด็กชายทรงพลังเจ๋งณตกรศรีจันทร์บุญเรืองไปนั่งที่ได้เลยค่ะจะนั่ง ไหนเขาชอบนั่งหลังตั้งแต่มหาวิทยาลัยแหละ เถิบก่อนเถิบก่อนเถิบก่อน เดี๋ยววันนี้ฮะจะมาเรียนเรื่องการแปลงเกษตรฮะเดี๋ยวคุณครูนักเล็กฮะจะต้องไปเอาผลผักหาที่เราปลูกมาแล้วฮะมาทฤษฎีมลิลิตทฤษฎีการปลูกผักนะคะในพืชสวนครัวก็คือผักกาดแล้วก็ผักบุ้งไฟแดงนะคะ เอ้ยนายมาจากจังหวัดอะไรอ่ะ อ๋อฉันมาจากอุบลเพื่อนใหม่อ๋อเธอมาจากอุบลเหรอใช่โอ้โห เฮ้ย นี่ อะไรอะเธอแกล้ง เรแมสิเลดเธอหันไปมองหน้าต่างสิว่ามันมีอะไรอะเฮ้ยเรดนกมัน อยู่ติดท่อระบายน้ำอะเออใช่สงสารนะใช่น่าสงสารเนาะ ไม่มีอะไร นักเรียน เดี๋ยววันนี้ฮะจะมาอ้าวเอเลี่ยนนั่งดีๆสิปะโถเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการปลูกแปลงเกษตรผักนะคะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาเรียนนะคะตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยนักเรียนนะคะ ขอบคุณครับคุณครูนกเล็ก เด็กชายเลสเป็นเพื่อนใหม่นะเธอก็ต้องดีๆด้วยอ่ะแล้วก็ทรงพลังเจ๋งด้วยล่ะ เฮ้ยไปดีกว่า ว้า เออวันนี้เข้าโรงอาหารดีกว่าคุณลือปากกาค่ะ เอ๊ะเด็กชายเลสใต้ก้นเธออ่ะมันมีหมันฝรั่งมาติดอ่ะเอ้ยหมันฝรั่งมาติดตรงไหนเนี่ย โอ้โหไม่ได้ขี้แตกแต่ว่าท้องผูกก็เลยขี้แตก <laughs> เราไม่ต้องสนใจพวกนี้หรอกไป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 อะไรมันโอ้ยใช่ กัมมี่กัมมี่อะไรอ่ะตาวยอมแพ้ไหมไม่เอาสิ โอ้ยวันนี้กินข้าวดีกว่า เฮ้ย ทำอะไรกันอยู่จ๊ะอ๋อกำลังกินอยู่อ่ะอ๋อพวกเราขอแบ่งด้วยสิคุณครูบอกว่าไม่ให้แบ่งกันเอ้าก็แบ่งให้ทรงพลังเจ๋งบ้างสิเออใช่เราก็เยอะกันเนาะเอามาเอ้ยไม่ให้ คุณครูช่วยผมด้วยเข้าไปหมดแล้ว ไม่ <laughs> เราไม่ต้องแย่งกันกินหรอก เป็นไรไหมคะนักเรียนไม่เป็นไรครับแต่ผมครับเศร้ามากๆเลยครับ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะต้องจัดการไอ้เด็กๆพวกนี้น่ะ บังอาจมาทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยเด็กชายเลสเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวคุณครูไปตามก่อนนะฮะ ได้เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูไปทานตามกันละ อยู่นี่เองมาล้อมวงกิน อยู่นี่เองกันพวกนี้น่ะมาล้อมวงกินอะไรกันเนี่ยอ๋อก็ เรสไงให้พวกเราอ่ะแบ่งอ่ะใช่ไหมเรสคือเขาเป็นพยานครับครับ ครับอ๋อ นั้นพวกเธออ่ะก็ดูแลเขาดีๆด้วยล่ะโอ้ย แล้วดูแลเขาด้วยล่ะ แล้วอย่าไปแกล้งเพื่อนดีเด็กชื่อเรสด้วยล่ะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากเป็นแบบนี้ทุกคนก็อย่ารังแกเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าทุกคนเนี่ยไม่ชอบเพื่อนๆหรือว่าใครก็อย่าไปรังแกทุกคนหรือว่าเพื่อนใหม่ฮะเพราะเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบด้วยนะคะใช่ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลานะคะคุณนกเล็กก็ขอตัวลาค่ะสวัสดีครับ